สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆ วันนี้อากาศดีนะคะ แดดออกค่ะทุกคน ดูใบไม้ ใบไม้ร่วงค่ะทุกคน ท้องฟ้าสวย ออกไปซื้อของ ขอถ่ายคลิปหน่อยค่ะทุกคน บรรยากาศดีค่ะทุกคน แต่หนาวนะคะ ลม มาส่ง <laughs> มาส่งเจ้าไว้ส่ำนี้ละเด้อ <laughs> พี่น้อง ไม่ได้ไปไหนค่ะ เสาร์อาทิตย์ ไลฟ์ก็ไม่ได้ไลฟ์ คลิปก็ไม่ได้ลง ไปเรื่อยๆค่ะ ไม่รีบ <laughs> หน้าหนาวก็จะได้ลงคลิปมั่ง ไม่ได้ลงคลิปมั่ง ก็ชมคลิปเก่าไปก่อนนะคะพี่ๆเพื่อนๆ ถ้าใครเข้ามาก็พามาเด็ดบักทันหน่อยกินสักหน่วยสองหน่วยค่ะพี่น้อง ยังดกเหมือนเดิมค่ะ อ๋อ นกพิราบเป็นฝูง ยังดกเหมือนเดิม นี่ ก็เริ่มจะเสียแล้วนะคะนี่ ดูค่ะ ดูพวงนี้ สวยมาก คนกินมาอยู่นี่เนาะค่ะพี่น้อง ดูค่ะ นี่กิ่งนี้ลูกใหญ่มากเลยทุกคน สวย ดกมากๆ เดี๋ยวไปซื้อของค่ะทุกคน นี่ก็เริ่มแดงแล้วนะคะ แต่ว่าลูกเล็ก ตามต้นนี้ลูกเล็กค่ะ Kører cykel, når du kører cykel <laughs> คือขับปั่นจักรยาน ถ้าเธอปั่นจักรยาน เหมือนกับว่าให้มองทางนะคะ นี่แอปเปิลก็ยังดกอยู่คือเก่าเด้อค่ะพี่น้อง หล่นถิ่มกันหลาย โอ้ย ฝูงนกบิน หล่นถิ่มกันหลายค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ มีแต่หน่วยใหญ่ๆ ดกคัก พุ่น ลมไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ ก็หล่นไม่เยอะนะคะ ให้ขาวไปหมดเลย ยังดกเหมือนเดิมค่ะ ยังดกเหมือนเดิม ดูเบิ่งค่ะพี่น้อง ลมบ่อยนะคะ อากาศเย็นค่ะ อากาศเย็น ดอกไม้ก็ไปหมดแล้วค่ะ น้ำลายแตก ดูลูกไอ้นี่ค่ะทุกคน สีเหลือง ถ้ามันสุกแล้วมันจะออกสีไอ้นี่อยู่นะคะทุกคน สวยมากเลย ดอกเขาก็สวยนะคะเนี่ย ออกดอกดกทุกปีค่ะ สวยมาก ไปเอาจักรยานนะคะ จะปั่นไปร้านค้า จะปั่นไปร้านค้า ถ่ายคลิปค่ะ ดอกไม้ตรงโน้นก็สวยนะคะ สีชมพู นี่แอปเปิ้ลยังดกอยู่นะคะทุกคนดูค่ะ อุ้ยน่ากินมากแต่ว่ามันสูงอะ ดูค่ะทุกคน โอ้ข้างในให้เต็มไปหมดเลย ข้างในแดง เนาะลูกสวยมากเลยทุกคน โอ้ยมันไปเอาบ่ได้เด้พี่น้อง ดูค่ะ ทางนี้ก็ยังเยอะอยู่นะคะ นี่ ลูกแดงสวยมาก เอาไม่ได้เด้พี่น้อง ไปเอาตรงไหนอะ เก็บไม่ถึงไหม โอ้ยไม่มีตะกร้อเนาะ ตะกร้อแบบสอยมะม่วงอะทุกคน เดี๋ยวต้องซื้อมาสัก อันแล้วล่ะ ไปเมืองไทยอะ แล้วก็ หาไม้ตัด หาไม้ตัด ดูข้างใน ดูข้างในดูข้างใน โอ้โหนี่ครับทุกคน นี่ เอายังไง <laughs> เอายังไงเอายังไง เอื้อมมาถึงเนี่ยพี่น้องนี่ โอ้โหเยอะมากข้างในนี่ค่ะทุกคน นี่ให้แดงเลย ตายแล้วดูกิ่งข้างบนนู่นค่ะ เยอะมาก โอ้ยเอาไม่ถึงเด้ อยู่ข้างล่างมีแต่ลูกเล็กๆค่ะ เฮ้ย อยู่ข้างล่างมีแต่ลูกเล็กๆข้างบนใหญ่มากเลย อร่อยไหมอะ ลองดูที่ มันจะอร่อยไหมนู่นลูกเขียวค่ะดกเต็มต้นเลยนั่น นี่ โอ้ย ลูกเขียวอันโน้นต้นแดงค่ะ อันนี้สีเขียว อันนี้สีแดง เยอะมากนี่สีเขียวค่ะทุกคน โอ้ย เยอะเยอะเยอะ ยังเยอะอยู่ค่ะทุกคน เพราะว่า มันสูงค่ะ <laughs> มันสูงเก็บไม่ถึงค่ะทุกคน เนี่ย ดกมาก ตายแล้วทำไงได้นี่ ทำยังไงเอาได้ มีแต่ลูกสวยๆ โอ้ เราก็อยากได้ <laughs> ไม่ต้องซื้อ ไม่ต้องซื้อ ไม่ต้องหา ถ้าไม่ซื้อไม่หา ไม่ใช่นะคะ หาอยู่ นี่ค่ะ ดูข้างนี้ ตรงนี้มันมีเตี้ยๆ ดูต้นนี้สิ อร่อยไหม ต้นดกมากเลยค่ะทุกคน ข้างในแดงไปหมด แต่มันสูงค่ะทุกคน มันสูงแล้วมันเอาไม่ได้ ดูใบไม้สวยมากเลยค่ะ โอ้ย ทางนี้สวนตะเวน หล่นเต็มพื้นเลยค่ะทุกคน ดู น่าเสียดายจัง นี่ ยังมีดกอยู่ค่ะ ดูใบไม้ ดูแอปเปิ้ล สวย แอปเปิ้ลก็ดกดก ใบไม้ก็สวย แอปเปิ้ลก็ดก ให้ดูแอปเปิ้ล ดูบรรยากาศ อยากได้ <laughs> อยากได้แค่มองค่ะทุกคน ได้แต่มองค่ะ ขอบคุณนะคะพี่ๆเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ Thank you to everyone for watching. ขอให้พี่ๆมีแต่ความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ สวัสดีค่ะ